วันนี้วันนี้จะมารีวิวกัน วันนี้มีชื่อว่า อืม อืม ปืนยิงเลเซอร์เยยิงเลเซอร์ โอเค เราจะเอ้ย เรามาลองเล่นกัน ดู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 ซะก่อน ก่อน เราจะมีโซ่สีแดง นี่ เห็นไหม เท่มาก นี่บินได้ด้วยเห็นเปล่า ไหม โอเค แม่ให้เข้าตัวเลยนะครับ อืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วคอมเมนต์นะครับ ว่า อืม เอา อะไรนะครับ เออ ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืม มันเกิดว่า เนี่ย ไว้ ประมาณตรงนี้แล้วก็ น่าจะเป็นคลิปรีวิวตัวทั้งหมดที่มี นะ ตัว <coughs> นี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี พวกนี้มีหมด ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี ส่วนตัวนี้มี แล้วก็พวกนี้ไม่ต้องถามไม่มีตัวนี้มีแต่ตัวนี้ นี้ เดี๋ยว นั่นเทดู อันแรกแล้วกัน ต่อ นี่จบแล้วโอ้ ตรงนี้เราอยู่เวลาแน่ อ่ามา ภารกิจของเราก็คือการฆ่าบอสตัวนี้ บอสบอส บอสใช่จ้ะ นี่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  บอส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  บอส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 ไปไป ไปไปไป ไปเข้าเข้ามาใกล้มา อืม นี่นะ บอสเนี่ยยังลบไม่ได้ มันใครมีตัวที่เก้าแล้ว นี่ครับวัตถุแมน นี่เย้ เย้เราสามารถฆ่าบอสทีแมนได้แล้ว โอ้ เอ็ม อ่าเราสามารถฆ่าบอสได้ บ้าเอ้ย ทีนี้ ก็คือตัวไม่เหลือ ปล่อยสักหน่อย วันนี้ทุกคนจะรู้สึกหนึ่งอัน เพื่อเราจะมาซื้อตัวนี้ ตอนนี้เราใช้ สองเราใช้สิบ โอ เค อืมตัวนี้ตัวนึง นี่เราจะเสร็จเรือเย่ สามารถทำแบบมุมมองคนที่สามได้ เฮ้ยมุมมองคนที่สองทำไม่ได้ ได้แค่บุคคลที่สาม ไม่บุคคลที่ทำได้อยู่ อืม นะครับ ใครอยากให้เล่นดิวแมนคอมเมนต์นะ ใครเล่นดิวท่านดิวแมนคอมเมนต์นะ ไม่มีหรอกผมจะนี่ โอเค นี่จากไปเพียงเท่านี้นะครับ ลาแล้วครับจบ